เอากินเลย
เจ้าเป็นหลานกับพันสี่บ่หรืออะไร
บ่เป็น เอฟ ซี ลาว
เป็น เอฟ ซี ลาวบ่
เป็น เอฟ ซี ลาวมาแต่ทางแดง
เอาเอาเอาแล้วบ่เมียเจ้านะ
ยังยังโสดอยู่
คนหล่อๆแบบเจ้านี่เอาอยู่ใส่ก็ได้ เออ
แถวบ้านเจ้ามีบ่เลยผู้สาวอ่ะ
มีจะได้ให้พันสี่หาให้ นี่
มาก็มาหาบ่าวสีนี่แหละมามาเจอกับยูทูบเบอร์หลังอยู่บ้านไซแลนด์นี่แหละทีมงานยังทีมงาน
อ๋อ ขอขออนุญาตขออนุญาตนั้นถามในลายนี่คักอีหลีลายตัวนี้บ่อันว่าฟันแทงบ่เข้าเนี่ย
บ่เหลือ
โอ้เอาสบายดีบ่ทุกคนมื้อนี้ก็บ่ได้เข้าป่าพี่น้องเอ้ยมาเลาะห้วยเลาะห้องผู้ดีนายพรานเพิ่นได้ไก่ป่าผู้ดีได้ตอนขากลับ แล้วผู้ดีส่วนทีมงานเฮามากินข้าวป่าสามัคคีพี่น้องเอ้ยเอาไปติดตามเบิ่งวงกันว่ามีไผนี่ก็มาพร้อมกับเบาปื้ม
อ่ะสบายดีพี่น้องคือเก่าเช่นเคย
ดีดีแล้วบ่เจ็บขา
โอ้กันยังอยู่
เออ
ยังอยู่ยังอยู่แต่ก็ใจมากเนาะ
โอ้แต่ว่าอืมๆเออบ่มาก็บ่ได้นายพรานว่ามีไก่ตัวนึงเนาะ
แม่น ไก่ป่าในพานเพิ่นได้ไก่ป่าโอ้ยอยากกินไก่ป่าดุนนะบ่ได้กินไก่ป่า
เออ พรานสีพี่น้องเอ้ย
เอาสบายดี
อ๋อเอาผู้ไทยพี่น้องเอ้ย
สบายดีสบายดีพี่น้องสบายดีอยู่ดีมีแฮงมื้อนี้ก็เสียเงาโดนเลยถึงมีห้ายมื้อเช้านี่ลิ้นไปสาวน้อยเมื่อคืนโอ้ผาซีผาไป
โอ้ นี่ก็พรานเติ้งพี่น้องเอ้ย
สบายดีคือเก่าเด้อมื้อนี้มากินไก่ป่ามื้อนี้ได้ไก่ป่าตัวหนึ่งมาสู่บ่าวต้นมื้อนี้
เออ
กินเลยเด้ไก่ป่าตัวหนึ่งนี่นี่นี่ไก่ป่าหมอนั้นมาใส่เราไปป่าคอยปงเด้อก็ได้เจ้ากินเจ้าทานบ่ได้หายได้ปงแห้ง ตรงนี้เลยเนาะ
ป๋าไก่ตัวบักใหญ่พี่น้องเอ้ยนายพรานยังไงเนี่ยโอ้เนี่ยเพิ่นเอามาตอนมาสู้พี่น้องเอ้ยสุมค่อยกับบ่ได้มีหยังตอบดอกมีแต่น้ำตัวใสๆนี่แหละพี่น้องเอ้ยนี่แหละนี่เสร็จแล้ว
ค่อยๆเด้อค่อยๆเด้อน้องชายเด้อ
ว่าอันนี้บ่คอยเราวางยาสาวน้อยตกเตียงนี่
เออนี่แหละบ่ต้นบ่ต้นแวะซื้อมา
ต้องมานั่น
อ่าประกอบส่วนนำนายพรานนี่ก็ได้
บ่ถ่ายดอกเขาสิถ่ายบ่ให้ถ่ายเขาสิถ่ายบ่
นายพรานกินแบบจีนได้บ่กินแล้วเอาแขนเสื้อมาบังอะนะ
อันอันจีนเอาแขนเสือมาบังอะมันนักเททิมอัน
บ่อันนั้นน่ะเออนั่นนั้นบ่
เนี่ย
เออ
อันนี้ก็เพ้อๆแต่เพ้อเห็นมันย่อยมาตั้งข้างนั่น
เออ
ถ้วยบ่ได้นี่
เอฟซีมาแต่บางวี
เสนอก่อนได้
อ้าโตค่อยเอาหลาย
บ่ฮีดคนลาวนั่นนี่เจ้ายินให้เขากะยาอายบ่เห็นแล้วบ่ได้ได้
ๆเสนอก่อนได้สั่
เออแม่นคือหมอสีเว้าหยังก็เล่าเล่ามีหยังวะ
เรามีคนต้ม
เราเข้าปากคำยางบ่มี
เรา
มีคนต้ม
เรามีแป้ง
บ่เรามีคนต้มขนมมีคนขายไม่ได้เรามีพ่อตา
นี่เด้อพี่น้องเด้ออันนี้กับบ่แม่นมามักดอกแบบว่าฮีดของเฮากินเล็กๆน้อยๆเอา
แม่นตัวนี้แม่
ให้แม่นางน้อยเท่านี้อยู่ดีมีแฮง
ให้ได้ให้ได้มันสิเมาครับ
เออสิกินแบบจีนเด้อเวลาจีนกินนี่จะมีแขนเสื้อใหญ่ๆมาบัง
ลักเททิมเด้อ
แล้วก็เฮ็ด
สมัคร
โอ้ไก่ในพาน
นอกตรงนี้เนาะ
หยาบๆเนี่ยเห็นบ่
เอาแล้ว
คันผู้เฒ่ายิงไก่ได้สบายอยากอยากได้ไก่หยาบๆแน่คันเป็นวัยรุ่นคือซุมเจ้ายิงเนี่ยจะเป็นไก่อ่อน
กินมะม่วง
ไก่อ่อนสบาย
เนี่ยมันแหละ
เรื่องม่วงม่วงเขาก็มาเลย
เออเนี่ยมันแหละไอ้หนุ่มรถไถใจคอไม่ดีห่วงแต่แผนที่ที่ไปเพื่องฟุ้ง
อารมณ์ดีเลยเนาะเอาเหล้าขาวให้สองจอกในร้องเพลงนะอ่า
พอดีพอดี
เงินหยาบเนาะฮะพอดีพอดีวะแต่ฝีมือโมแน่นี่ก็บ่ธรรมดาเลย
น้ำสองสีน้ำสองสี
นำใจเจ้า
ไอ้หนุ่มรถไถใจคอไม่ดี
ธรรมดาดังแม่ห่วงแต่แผนที่ไปเพื่องฟุ้งลงมาได้นั่นได้น่าเออก็ซ่อนแย่งเลยวะ
ตะวันตะซ่อนนะ
มีเขาบ่มีเลย
ไปบ่มีขาแล้วเอาตัวนี้แขนข้อไปนะ
อ่าบ่
มีขา
เราก็จะยิงยิงเขาเขาให้หัวเลยนะ
หามากินแล้ววันนี้
อ่า
เต้มาไข่ลัง
โคเขาโคกินดิ
เออน่ะหาก็หาให้กินเลย
ขี้ไก่ขี้อัดรวย เมียดพับ
ไปคนนึง
ปลาตัวไก่นี่ที่มันเนาะ
แม่น ไก่ยามนี้มันนะ
หมดพวกหลายเด้
อืม
ล้างคักเลยล้างคักผมจะกินได้
ใช่มันเนี่ย
คุยที่คักเนาะไก่ป่า
อ๋อนายพรานยิงไก่ไม่ได้กินน้ำเนาะ
บอกว่าใส่มันแน่ๆนะใส่มันได้
เบาเบาสียิง
บ่บ่เปิด
เบาสียิงนกยังบ่ได้กินน้ำเนาะ
เอา เอาไม้มาด้วย
ยังเนาะ
เอาแม่แม่เอาที่เดี๋ยวเดี๋ยว
อืมนี่นี่
โดด
นี่เลย
โอ้ได้กินแล้วเนาะ
มาเบียดมา
เมื่อกี้ตัวนี้มันท่านได้เอาเลยเนี่ย
สต็อปหยุด
เห็นไหม
เอาก่อนเราจังสิเรียนรอบ
เออ
รอบเก้าแล้วเจ้าตัวนี้มันถึงเอาพอแล้วเรามาเจ้านี่ของเจ้าพ่อเนาะ
เออ มึงดูไก่ป่าซอยมาจ้ำเจียวมึงดู
อย่าปากที่เลย
เอาใช่มัน
เออ
ยกเสื้อ
เอาอันในพานก็
มีอันมีมีแม่ปีกอีกวะ
นี่มาฝึกบริการไม่ปี
แม่ปีกก็มาเพิ่ม
ยกโลดหมดเย็นให้ไหม่ดอก
เออเออแล้วเอากินแบบไหน
กินเลย
มาพงมาใช่คือบ่มาวะ
คนคนลาวคนลาวแบบจีน
กินเหล้าบ่ มันมันมัน
คน คนลาวเลย
แม่ปีกก็มาเพิ่ม
เออ
เออพอดีก็ได้พอดีก็ได้นะ
คนลาวตอนนั้นนี้
อ้าวมีอะไรนะตัดมาเพิ่มกู เออยอมเอามาเพิ่มนะ
มีแล้วเราหัน
ผู้ลังคนก็มักเราผู้ลังคนก็บ่มักก็บ่ให้ว่ากัน
คือของกินนี่แหล
ผู้ลังคนเว้าหมู่ว่าหมอนั่นโอ้ยบ่ดีแล้ว
้ว
โตหันบ่ดีเว้าหมู่อย่าไปเว้า
เออนะ
เอออยู่
เอออยู่ดี เอามาแล้ว
คันมักเหล้ามักเบียร์ก็แต่งดองกับเหล้าแล้วเนาะ
เออ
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 แล้วกับหมีผู้หญิง
เออ
เอาเราเป็นเป็นหมี
อ้าวคือเก่าแล้ว
คือกันนี่
ปวดเลย
รางวัลที่หนึ่งได้แก่
อ่าเยี่ยม
สุดยอด บ่มีดอกว่ารางวัลที่หนึ่งได้หนุ่มบ่บ่เห็นจักเถื่อ ถ้าค่อยคิดได้เลย
เฉพาะเจ้าจะเอาเมียแก่เนาะ
อันนั้นแล้วจังว่ารางวัลที่หนึ่งได้แก่เห็นบ่
โอ้เปล่านี่เป็นตาจากไหนจากอายุแปดสิบปี
เอาโลเอาโลเอาโลคักเลยคนนั้นรางวัลที่หนึ่งได้แก่ โอ้สุดใจเลย
เจ้าเป็นหลานกับพันสี่บ่หรืออะไร
นี่ มาเป็น
เออ
เอฟ ซี ลาว
เป็น เอฟ ซี เราบ่
เป็น เอฟ ซี ลาวมาแต่ทางแดง
เอาเอาเอาแล้วบ่เมียเจ้านะ
ยังยังโสดอยู่
คนหล่อๆแบบเจ้านี่เอาอยู่ใส่ก็ได้เออ
แถวบ้านเจ้ามีบ่เลยผู้สาวอ่ะ
มีจะได้ให้พันสี่หาให้นี่ เซ
มาก็มาหา บ่าวสีนี่แหละมามาเจอกับยูทูบเบอร์หลังอยู่บ้านไซแลนด์นี่แหละทีมงานยังทีมงาน
อ๋อ ละ ขอขออนุญาตขออนุญาตนำถามในลายนี่คักอีหลีลายตัวนี้บ่อันว่าฟันแทงบ่เข้าเนี่ย
บ่เหลือ
โอ้ในลาย
เข้าคือกันนี่
เข้าคือกันบ่ตัวนี้
เข้าบ่เหลือตัวเนี้ย
คันแก้เสื้อแล้วได้เนาะ
แกเสื้ออะไรอยู่แกเสื้อแกเสื้อให้ฟันอะไรอยู่
แก้เสื้อให้เออ เออ
นั่นแหละ เอฟ ซี เทวิลาบุรี
อันนี้ปีนกระดูดต้นไม้เนี่ย
อ่า
โอ้โห
ซีนไก่คันมักนาวพี่น้องเอ้ยเอ้า
ตีน
คักแล้วนี่
โอ้ย
ซีบ่ฮะ
เพราะอันนี้เขาว่าว่า กินกระดุดเลยอยู่น้ำลังเขาเห็นว่ากระดุดไก่อยู่น้ำลังเขากี่ตัวอันนี้ของแสบกระดุดไก่
อ่า เอาเบิ่งดู เป็นตาแซ่บอยู่ดิ ปลากั้งมั้งหรือปลาคอ
ปลาคอ
ปลาคอบ่ แสดงว่ามีมีแม่ไหมแถวนี้
ในสุดนั้นแล้ว
น่าหันไปคุณ คุณสองสามตัวป่ะ
ไม่ใช่เลย เห็นมา
มันเป็นอย่างนี้
เบิ้งพี่น้องเบิ้ง
มดดำเนี่ยมันได้กินกินอาหาร
เอาคือเหล่ากันเลย
เย็นเอาก่อนที่
เอาก่อนผมจะเอาก่อน
กินแล้วก่อนบอก
มุมมุมมุมยัง
โอ้มีมุมนี้ยังเจ้าบ่ได้เนาะ
โอ้ยยังบ่ได้แล้ว
ใช่
ของเต้
คือเหล่าก่อน
มา เอาลองมาดู ลองมาเอาเลยจะเป็นหยัง
อ้าโตครั้งแรกในชีวิตเลยนี่
ลงท้องเป็นของเขา
ลองเบิ่ง
เดินทางไกลเลยเจ้าเนาะสุดขอบประเทศเลยเนาะ อ๋อตัวหาปักไทยมาซีโดยเฉพาะเนาะ
หาผู้สาว
แสดงว่าของแท้เลยของของปลอมมาบ่ฮอดแน่ตัวนี้
แม่น
ตัวจริงตัวจริง
คักเนาะนี่เป็นนี่กันเนาะ
โอ้คักไหน
นี่ไก่ปลาคักเนาะ
สุดความแซ่บอยู่ในไก่ป่า
ขนาดเด้อ ไก่ลงแซ่บ
ไก่ยาเขาจะบอกไก่ปืน
หากินยากอะไรล่ะไก่ป่า
มันยากนะได้มามันยาก
ข้าวบาทได้กินแล้ว
โอ้ได้ หลายเทื่อได้บ่ได้กินเลย
เอ้ยแล้วเขาจับ
อ้าวนี่
แล้วโลด
แต่อันรุ่นสู้กันเนาะ
รุ่นสู้รุ่นไอแฮม อุ้ยแมงมุม
บ่
บ่ถึงให้กับแมงมุม
ไก่บ้าน ไก่ป่ากับไก่ลงนี่เรื่องหาง่าย
ไก่บ้าน
ไก่บ้าน บ้านหาง่ายเนาะ
อยู่คอเขาก็มีสองสองสามตัว
ได้บ้านนั่นแหละ
เออ
ไก่ลงยังบ่มีติ
ไก่หลงนี่ต้องเพิ่นนี่เสื้อแดงนี่
อะไรเบ้าอะไรตาซื่อๆเบ้าเอ้ย
เมื่อเอาหลายจอกจึงได้คานลงคันไดแบบเฮือนพันสีเด้อ
เบิ่งแต่ละคนเนี่ย
จุบเดียวเลยเลย อู้เป็นอะไรเรามาเตบริคำทราย
คักอยู่คักอยู่
คักบ่
ขนาดมาหาอันอำให้หลายๆเด้อ เอากินเลย
พี่บอกแล้วก็แล้วแต่วาสนา สุดแต่โชคชะตา
นี่แหละครับว่าจอกหนึ่งหูสันจอรอ จอกสองหูสันจีรี จอกสามเห็นงัวเท่าแมงมีจอกสี่จอกห้าเห็นปะนึกว่าเมีย
คักขนาดโอ้ยจะมาแสบตาแท้ ขาข้าวคั่ววะ
บ่เว้าเนาะเฮาเมื่อมี
โอ้ยหลับ
หก
หลับไก่ผ่านเติมพี่น้องเอ้ย
วาสนาผมน้อยเกินไป
บุญบ่หลายบ่ได้กินนะ
เจ็ด
ลาบไก่ผ่านเติมนะ
ผม มันเศษผู้ชาย
นี่ของกินเฮาก็แล้วล่ะลาบไก่ป่า อันนี้
หนุ่มนาพื้นบ้าน
อันนี้ก็ข้าวเปียกบ่
เป๊ะ
เออนุ่มนาตีนบ้านนั่นบ่ผู้ไทยอันนั้นเอออันนี้
ใครว่าเขาเป๊ะ
ข้าวเปะคันบ่ผู้ไทยว่าข้าวเปะคันว่าเวียดแล้วว่าเจ้า
เป๊ะ
โดดๆเฉย
จะผ่านเอาก่อนล่ะ
มันขึ้นกันบ่แล้วเฮ็ดมันเคยแหละจะได้มาเป็นรุ่นพ่อรุ่นแม่คนกินนั่นเอง
อ๋อ อ๋อ บ่นายพรานบ่แท้ๆไปเฮากินข้าวแล้วนี่ ไปบอบไปหาไปเฮือนพันสีเนาะไปหาแก้วเล็กเนาะ
มันบ่แข็งบ่แถวเดียว
บ่เว้าแท้ได้เว้าแท้ได้บ่บ่เว้าลิ้นได้เนาะ
เออ ญาติยัง
เออเว้าแบบมั่นใจเดียวก่อนนายพราน
นั่นแหละญาติยัง
เออเขามักนั่นนี่แหละ
โอ้
อ๋อเป็นตาแซ่บดีสดถ้วยเลย บ่สีแห้งกระเต็กพี่น้องเอ้ย
มื้ออื่นไปงานกรรมว่าผู้ไทยว่าผู้ไทยซ้อมไว้
โอ้
สดอันน่ะถ้วยน้ำร้อน
นี่สะใจอีหลีเขาเจ้ากินนี่พี่น้องเอ้ย
บ่เฮานั่งกุกบกทางกก
ผมมีเมียสองคน แม่หน้ามนนอนคนละข้าง พานเติงต้องนอนขั้นกลาง
เออ
พอใกล้สว่างกอดนางทั้งสองคน
อบ
เออเออ
อบ อบ
เมื่อนั้นเขาไปอยู่นั่นนะ ฟันเติมพรนี่นี่ได้ให้ท่าน
ฮะ เออข้าเจ้าบิน เขางงเนาะ
เอาเอาเอา
ผู้สาวเบียดไปเบียดมาอยู่
ผู้สาวให้นางงง
โอ้ผู้สาวเอาก้นมาทูข้างแหน่เด้
อาย
ป้าพี่เรื่องเลยก้นมะพร้าวหนึ่ง
อายกระทูเลยเด้
ในพานเติงอยู่จึงเลย โอ้เสียดายของเลย
บ่ บ่
เราเพิ่มดื้อดื้อ
นายพรานสังเกตได้
เพิ่มดื้อแต่ปากก็ชื่อเนาะดื้อแต่ปากก็ชื่อเจอตัว
เออ เลือกอะไรอีกนะ
มัน มาเจอตัวจริงแล้วเป็นกระต่าย
เขาเขาว่าเขาเขาอยู่เบื้องหน้าให้ในประตูเขาเขาบ่มีผู้สาวเบื้องเขาบอกเขาเบื้องในพานมันผู้สาวบอกเพราะว่าเขาผู้สาวว่าบ่ลอยเอาผู้สาวไปให้ในพานนี้ตอนทำในพานกับพง
เป็นกระต่าย เออ เออ
โอ้ยตัวยังบ่ฮู้เขา
เออนวล
เขาละแนมเบิ่งตา จนอยากสวดข่าวข่าวนี่อยากเว้า
อ่า
เอาก้นมาทูใส่ในพานในพานแบบนี้ โอ้กูแมวเนี่ย
เปิบเปิบเปิบ
เจ้าก็เห็นที่มันนั่นเจ้าเห็นเนาะ
เห็นเห็นเห็นไอเห็นรถไอเห็นรถเออ
เปิบ
เอาเบิดทุกคนเลยหลังจากกินข้าวกินน้ำก็สิได้พักผ่อนแหละ
เงินดอลลาร์
เพราะว่าเฮามาก็บ่ได้เข้าป่าพี่น้องเลย
พักผ่อนนอนเย็น
เฮามากินข้าวสามัคคีกันซื่อๆ
พักผ่อนนอนเย็นขึ้นสัก
อันนี้ก็ขอบอกขอบใจนำมันไก่ป่านายพรานเพิ่นว่ายิงมาได้โอ้ยเมีย
ด้วยด้วย
เมีย
ด้วย
แม่นอาจวยอาจวยรุย
ไก่จ๋าแม้ว่าฉันต้องผิดหวัง
เออ
ทิ้งกันไว้เพียงลำพัง จงลืมความหลังเมื่อวาน หยุด
ผู้ใดที่เข้ามานี่ก็ให้อยู่ดีมีแฮงพี่น้องเอ้ยความเจ็บอย่าสุได้ความไข้อย่าสุมีเงินบาทไหลมาเงินดอลลาร์ไหลเข้าพบกันใหม่ในมื้อหน้าสบายดี
เปิดเบิ่งยามมือแรงเปิดเบิ่ง เปิดเบิ่งยามมือแสงเปิดเบิ่ง